ไปครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ มาพบกับของต้องมี ARTY DIY กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่อีกแล้วนะครับ จะเป็นอะไรนั้นเรามาดูกันเลยฟ้าบเปิดเลย โอ้ อันเบอเริ่มเลยนะครับ ครับ และนี่ผมก็มาอยู่กับเจ้าเป่าลม Jet Blower นะครับ ของ CANLIDI รุ่น CIBL-300 ครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ Brushless นะครับ ความใหญ่ของปากทางออกลมเขาเนี่ย โอ้โห ถ้าเทียบกับกุญแจรถนี่ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับดีไซน์งานประกอบของเขาค่อนข้างดีเช่นเคยครับ หลังๆมานี่งานประกอบ CANLIDI นี่ถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับ ล็อตแรกๆ ยุคแรก ๆ ที่มาใหม่ๆ งานประกอบอาจจะยังมี bug บ้างนะครับ ก็เช่นไม่สนิทหรืออะไรประมาณนี้ แต่หลังๆนี่นะครับงานประกอบถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับประกอบประกบสนิทดีจริง ๆ เลยนะครับ ส่วนวัสดุ material ที่เขาให้มานะครับ ตัวเครื่องจะเป็นพลาสติก ABS นะครับ และส่วนตรงยางตรงนี้นะฮะก็จะเป็นยางที่มันหนึบๆ เพื่อป้องกันเครื่องเวลาเราทำตกนั่นเอง หนึบเลยนะใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้สวยงามเลยนะครับ ด้ามจับนะครับจะมี texture ที่เป็นขีดๆตัวนี้นะครับ เพื่อเวลาเราจับปุ๊บเนี่ยเผื่อมือเรามีเหงื่อมีอะไรตรงนี้นะครับ มันจะได้เป็นการรีดอากาศรีดน้ำหรือรีดเหงื่อออกนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างถนัดนะครับตัวนี้ นะครับทำให้จับถนัดมากยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้นะครับโลโก้ของเขาก็เป็นสติกเกอร์ของ CANLIDI แปะทับไปนะครับ ด้านในนะครับมอเตอร์โอ้โห มันใหญ่อะไรขนาดนั้นนี่นะครับ เป็นทองแดงนะครับ ตัวนี้ ใหญ่มากๆ เส้นเบ้อเร่อเลยนะครับ ตัวนี้และด้านหลังก็เป็นพัดลม ตัวนี้จะเป็นทางลมเข้านะครับ ดีไซน์ตะแกรงตัวนี้เพื่อสำหรับรีดลมเข้าไปโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนใบพัดที่เขาให้มาเป็น 12 แฉกนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันต้องรีดพลังลมดีอย่างแน่นอนเลยครับเพื่อนๆ ตัวไกตัวนี้นะครับก็ดีนะฮะไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไป ผมว่ามีความรู้สึกว่ามันก็โอเคดีครับ ไม่เบาหวิวจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนักจนปวดนิ้วนะครับ ด้านล่างเครื่องไม่มีปุ่ม ไม่มีโหมด ไม่มีสถานะอะไรบอกเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีแต่ไกอย่างเดียวนะฮะตัวนี้ถ้าจะดูระดับแบตเตอรี่ก็ต้องดูกันที่ตัวแบตเตอรี่เพียวๆเลยนะครับ ส่วนสเปคคร่าวๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วลมที่เขาทำได้ที่เคลมเอาไว้นะครับ จาก spec sheet ก็คือ 80 เมตรต่อ second นะครับ ระดับเสียงรบกวนจะอยู่ที่ 60 เดซิเบล แต่ผมว่าจริงๆ น่าจะมากกว่านั้นนะครับ ไม่น่าจะได้แค่ 60 นะครับ การไหลของอากาศ 900 คิวบิกเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ปากทางลมออกนะครับ จะอยู่ที่ 7 เซนติเมตร เป็นมอเตอร์ Brushless นะครับ ไร้แปรงถ่าน ส่วนความเร็วในการหมุนสูงสุดรอบของเขาจะอยู่ที่ 20,000 รอบต่อนาทีนะครับ เพื่อนๆ โห เอาเรื่องนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักตัวเปล่ากันนะครับ ตัวนี้ น้ำหนักจะอยู่ที่ 645 กรัมนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้ารวมแบต10 เซลล์เข้าไปนะครับ ตัวนี้ของ CANLIDI นะครับ น้ำหนักตัวเปล่าจะอยู่ที่ 522 กรัมนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณ 1.5 โลโดยประมาณนะครับ และถ้าเราใส่แบตเตอรี่ 15 เซลล์ของเขานะครับ เป็นเซลล์ 21700 นะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 1.9 กิโลครับเพื่อนๆ เกือบๆ 2 โลนะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ เอามาออกกำลังกายได้นะครับ สุดยอดไปเลย เพื่อสุขภาพเราด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ โดยผมจะทดสอบที่แบตเตอรี่ 15 เซลล์ เซลล์ 21700 ของทาง CANLIDI เขานะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่ที่ 9 แอมป์นะครับ หรือว่า 9,000 มิลลิแอมป์นั่นเอง อันดับแรกเดี๋ยวเราฟังเสียงกันก่อนนะครับอ้อตัวนี้ไม่มีปุ่มปรับ speed ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไก pure ๆเลย เดี๋ยวผมลอง test ไกดูก่อนนะครับ ว่ามันสามารถเล่นระดับได้ไหม อู้ตกใจครับโคตรแรง สังเกตข้อมือผมนะครับ มันกระตุกมาเองนะ ผมไม่ได้แบบไปทำอย่างนี้ให้แบบดูเวอร์อะไรเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมกระตุกนิดนึง ถ้าเรากดเต็มแรง โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห เรื่องแรงอะแรงจริงครับ แต่เรื่องเสียงก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ามันเป็น jet blower ครับ มันเป็นทรงเจ็ต เป็นตะแกรงรีดลมอย่างนี้นะครับ แล้วก็มอเตอร์เจ็ตปากกระบอกเจ็ตอย่างนี้มันก็จะต้องมีเสียงดังเป็นธรรมดา ตามแบบฉบับของ jet fan ครับ เรามาดู speed ไกครับ ผมลองไล่ระดับเล่นๆได้ประมาณ 8 นะครับ ลองดูอีกทีนะว่าใช่ไหม ครับประมาณ 8 นะ เดี๋ยวเราจะลองเป่าตรงนี้ดูนะครับ ไปครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย แรงมากๆเลยครับ ผมพยายามเล่นกับระดับความเร็วของเขานะครับ มันก็เลยมีเสียงที่เปลี่ยนดูไปบ้างนะครับ เฮ้ย หินยังกระจายอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเป่าฝุ่นที่พื้นตรงนี้นะครับ เป็นฝุ่นเม็ดทรายนะ ด้วยเจ้า CANLIDI ตัวนี้ครับ ไปครับ โคตรแจ่มอีกแล้วครับ CANLIDI งานดีมีอีกแล้ว ขออีกนิดครับไม่หนำขอลองตรงนี้หน่อยนะ โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดครับ ผมจะขอลองหน่อยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป่าได้ไหมน้ำตัวนี้นะครับเห็นขวดนี้มันวางอยู่นะ ผมก็จะลองดูว่ามันมีน้ำอยู่ประมาณสักเศษ1/3นะครับ ก็ ผมจะเป่าอยู่ที่หน้ากล้องตัวนี้ข้างๆกล้องเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะไปได้ไหม ก็ล้มนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงว่ามันจะล้มได้เร็วขนาดนั้น เพราะว่าขวดน้ำเองมันก็มีน้ำหนักอยู่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับกับเจ้า CANLIDI CIBL-300-H ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ สรุปแล้วก็คือรอบที่เขาเคลมมา 20,000 RPM นี่น่าจะจริงนะครับเพราะว่ามันวีดมากด้วยความที่มันเป็น Jet Fan Turbine นะครับตัวนี้ลักษณะเป็นเหมือนเครื่องบินเจ็ตหรือว่าเครื่องเจ็ตนั่นเองนะครับมันจะมีอัตราการรีดลมที่ค่อนข้างสูงเลยทำให้เสียงที่เกิดจากการรีดลมนี่นะครับมันค่อนข้างดังและตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนที่ต้องการใช้งานในเรื่องของอเนกประสงค์เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเป่าใบไม้เป่าผมให้แห้งนะครับก็โอเคครับเหมาะกับช่าง DIY เหมาะกับผู้ใช้งานทั่วไปพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ต้องการมีไว้ติดบ้านสามารถเป่าได้อเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเป่าเครื่องยนต์ให้เย็นเพื่อที่จะ service ต่างๆในเวลาอันสั้นนะครับ หรือการเป็นเป่าใบไม้เป่าฝุ่นนะครับล้างแอร์เป่า ฟิลเตอร์ให้มันแห้งก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้ ข้อสังเกตและจุดเด่นนะครับก็คือพลังแรงลมค่อนข้างสูงแต่ข้อเสียที่ตามมา เสียงมันจะดังครับเพื่อนๆเนื่องจากเป็น Jet Fan Turbine นะครับ และส่วนเรื่องของราคาตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่ไม่รวมที่ชาร์จแบตนะครับจะอยู่ที่515 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆเฮ้ยราคาดีเลยนะกับพลังลมที่แรงขนาดนี้นะครับ และเช่นเคยครับถ้าใครสนใจสินค้าจาก CANLIDI ตัวนี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ซื้อสินค้าไว้ที่รายละเอียดคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูเลือกซื้อและตัดสินใจกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมีอะไรดีๆมานำเสนอกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและ CANLIDI ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ